นี่ค่ะ ทำไมอากาศมันจึงดีนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขาเยอะพี่น้อง ต้นไม้แต่ละต้นนี้เป็นร้อยๆปีนะคะ เขาไม่ตัด มันเลยทำให้ อากาศของที่นี่ดีนะคะ นี่คือเมืองหลวงของดอยชะลั่นนะคะ ถ้าบ้านเราก็คือกรุงเทพนะพี่น้อง แต่ที่นี่คือเบอร์ลินนะเบอร์ลิน เนี่ย ชอบตรงที่ต้นไม้เขาเยอะเลยถ่ายมาให้ดู กรุงเทพเหมือนกับอยู่กลางดงนะนี่ กรุงเทพเหมือนกับอยู่กลางดง มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ นี่คือตรงที่ยายกรชอบนะเลยเอามาให้เพื่อนๆดูด้วย
Da ist, glaube ich, die Kirchen.
แต่ละซอกแต่ละซอยเพื่อนๆ มันกว้างใหญ่มหาศาล ดูค่ะ สวนนี้กว้างน่าเที่ยวร่มรื่นดีมาก นะคะ เนี่ยนายกรจะพาเพื่อนๆไปดูวันนี้ ผลิตภัณฑ์ ในสวนแห่งนี้คืออะไรไปดูสิ คนก็มาบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นโควิดเนาะ เทียบปากพี่น้องเขาว่าเทียบปาก ภาพ ประดิษฐกรรมอันนี้ที่เขาสร้างเอาไว้ข้างบน นะคะ บัว สวยไหมพี่น้อง สีทอง สวยสวยเนาะโอ้ยพี่น้อง มันเป็นทองไว้ตัวงัน นะจ๊ะ มีความหมายว่าอย่างไรไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ สีแดงสวยๆพี่น้อง อ๋อ มีความหมายเขาเป็นอะไรให้อ่าน
Das ist eine Menge für Leute, machen Musik.
อาโซ
Da, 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 da.
อาโซ
Mozart von Beethoven.
สัญลักษณ์ว่า ทำดนตรีเขา
Haydn, Mozart,
ว่าอันนั้นเรียกก่อนนี้
Haydn weiß ich nicht. Hier, guck mal, hast du schon mal gesehen?
หันไม่หัน ภาพอีก
Hier so eine Kastanie hier.
ใช่กระตาเนียนแถวนี้ดอกสีชมพูสวยมากเลย นะคะ สวยมากพี่น้องดูสิ นี่ขยะย่อมๆนะคะนี่สวนนี้กว้างมาก เราไม่สามารถเดินไปทั่วถึงได้เพราะเขากว้างมากค่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อไป เดี๋ยว ไปค่ะ พี่น้องน่าเที่ยวมากเลย หม่องนี้นะโอ้ สบายใจลงมาเที่ยวสวนธรรมชาติจังสิล่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ก่อนว่าสิมาถ่ายดอกไม้อันนี้แหม ในสวนนี่แหม นี่นะใบสีชมพูหน่อยๆอ่อนๆเนี่ยใบอะไรอ่ะ สวยมากเลยพี่น้องมุมนี้ ดูดอกไม้สวยมากเลยค่ะ นี่ สวนดอกไม้สวยงาม ดูค่ะ ชอบไหมพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกไม้สีงามถูกใจ นี่สีม่วงนี่ก็สุดยอด พี่น้องนี่ อยู่ในสวนนี่ค่ะ นะทั้งขาวทั้งม่วง โอ้ไปฟังผุนจริงงามเลยอ่ะ นะคะโอ้พี่น้องไปแล้วจ้า พี่อ่อนยี่ก่อนชอบ ดอกไอ้นี่นะคะ สีแดงซีดเลือดอยู่พี่น้องงามงาม ค่ะงามอีหลีพี่น้อง โอ้ย ร่มเย็นสบายสบาย ดอกไม้ก็สวย ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะพี่น้องงามงามพี่น้องโอ้มาเที่ยวหม่องนี้เลยชื่นใจเนาะ อ่ะดูค่ะ พี่น้องสะออนผักตำนินอยากได้ห้อยข้าเจ้าเก็บเอาพี่น้องผู้ใด เก็บของข้าเจ้าอากลากอยู่แม่จ้า โอ้ยอย่าเก็บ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 ผักตำนินได้บัดนี้ โอ้เห็นผักตำนินข้างหัวน้ำลายไหลอย่าเก็บมันเมียน้ำเดียบัดหลายหลายพี่น้องทางในพุ่นแม่ แต่ยอดงามๆพร้อมจ้า พี่น้องแถวนี้ผักตำนินหลายหลายจ้า โอ้ยก่อนสะอ่อนผักตำนิน พี่น้อง โอ้ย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 คืออยากเก็บเถอะเนาะมาคือมาไก่เถอะเนาะ พี่น้องผักตำนินผักตำนินข้างรั้วหลายหลาย ที่เบอร์ลินนี่แม่จ้าอุ้ยอุ้ยหลายอีหลีอ่ะมึงนะ ผักตำนินอีหลีได้จ้ะน่ะฮะน่ะ งั้นสะออนผักตำนินบาที่นี่มาเที่ยวมาเห็นผักตำนินกับสะออนสันตัวบาดนี้เนาะ อุ้ยไปแล้วจ้า ค่ะพี่น้องยายกรมาถึงสวนร่มรื่นแล้วนะคะ Tiergarten เขาบอกว่า Tiergarten สวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ สะอาดสะอ้านน่าเดินน่าเดิน ใหญ่มากเลยเพื่อนๆมาเดินกัน โอ้โห เนี่ย มาเห็นอย่างนี้แล้วร่มรื่นดีจังเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดิน ข้างในดูนะ นี่มีเสียงนกเพราะๆร้องให้ฟังด้วย ทำเนียบรัฐบาลจ้าอู้พี่น้องงามงาม งามมากเลยสวยสวยทำเนียบรัฐบาลแล้วจ้านี่นะ นี่ที่ทำการ ของหลวงเนาะของหลวงประเทศข้าเจ้าแม่พี่น้องงามงามนะคะ ก่อนภาพสวยๆไหมพี่น้องชมเนาะสวยมากเลยพี่น้องดูสินะคะ เพิ่นมีปัญหาหยัง ผู้นำบ้านเขาเจ้าก็จะก็สิมานั่งโซกันอยู่ในทำเนียบหมองนี้ละพี่น้องที่เราเห็นในโทรทัศน์น่ะ นี่ละหมองนี้ละจ้ะ สวยงามมากพี่น้อง ก่อนเข้าไปแล้วนะคะ ด้านในนะไปเดินเข้าไปแล้ว โอ้โห อ่ะไปแล้วจ้าถ่ายมาให้ดู วันนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ ไปแล้วจ้า จ้าพี่น้อง นี่คือทำเนียบขาวทำเนียบรัฐบาลจ้าทำเนียบรัฐบาลด้วยจ้า มองที่เขาเจ้าเฮ็ดงานนะจ้ะ พวกนายกรัฐมนตรีผู้นำนะคะ เพิ่นมีปัญหาหยังกันเพิ่นก็สิมานั่งคุยกันอยู่นี่สนทนากันอยู่นี่อันนี้คือ ทำเนียบนะคะ หม้องทำงานของเขาเจ้านะคะ อันนี้คือสถานที่ราชการนะคะ นี่ก่อนพาพี่น้องอ้อมไปดูด้านโน้นที่ สวยมากพี่น้องสวยมากนะคะ ก่อนก็เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละนะ เรามาดู ตึกด้านนี้ สวยจริงๆเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ทำเนียบรัฐบาล เสียดายค่ะพี่น้องเราขึ้นไม่ได้นะคะถ้าบ่แม่นโคโรนาเขาจะเปิดให้เขาเบิดได้ค่ะนี่ ย่างได้เบิดตึกเลยค่ะ ตอนนี้มันเป็นโคโรนา ไปบ่ได้เนาะค่ะเสียดายเนาะค่ะเนาะ มาช่วงที่เป็นโคโรนาเข้าไม่ได้เลยพี่น้องถ้าไม่งั้นเจ๊กรจะพาพี่น้องเข้าไปด้านในนะคะ สามารถเดินได้นะคะ ตอนนี้เราไปไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะพี่น้องยายกรมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รั้วนี้มีประวัติศาสตร์ของประเทศเยอรมนีนะคะ เป็นเบาหวานที่ขั้นกลาง เมื่อก่อนนี้เขาแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ตอนนี้เขาจะเปิดแล้ว มีความหมายนะคะยายกรกับเราละเอียดก็ค่อยเป็นนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้ยายกรมาถึงเขาเรียกเบาหวาน หัวกั้นนะคะ ข้างหน้าเขามีงานปาร์ตี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูเขามีงานอะไรข้างหน้ากันนะคะ ไปดูใกล้ๆกันจ้ะ มีคนมาเที่ยวนิดหน่อย นะคะ แต่เขาทำอะไรเขาโชว์ธงชาติอะไรเอาไม่รู้ อยู่ตรงโน้น ก่อนบ่เข้าไปดอกจ้าอยู่ไกลๆเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะจ้า บ่เข้าไปใกล้ผู้คนนะ นั่นนะคะ อ่ะไปกันต่อจ้าเพื่อนๆเอามาให้ชมแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ที่ว่าการนะคะ ที่ว่าการ นายกรัฐมนตรีทำงานที่นี่จ้า บ้านสวยนะคะมันเป็น ที่ก่อนติดใจเสาอันมีต้นไม้ขึ้นนั่นไหม เสานะไหมต้นไม้ขึ้นเต็มแล้วยี่ก่อนเลยติดใจนะจ้ะ ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนี่นะ ข้างฟ้าต้นไม้ขึ้นเสากับต้นไม้ขึ้นนานาเสานั่นน่ะเสานั่นน่ะงามแห้งนั่นน่ะอ้ายเนาะ นายกรัฐมนตรีทำงานอยู่นี่ล่ะพี่น้อง สวยเนาะจ้าไปต่อจ้า พี่น้องสวนน้ำพุค่ะสวนน้ำพุอยู่หน้าทำเนียบนะคะหน้าทำเนียบก็จะมีสวนน้ำพุ นะคะ มีสวนหย่อม โอ้ยถ้าบ่แม่นมีอันติดโคโรนาคนมานี่ บ่ขาดสายได้ค่ะนี่เป็นพันๆแต่ละมือเขาว่านะพี่น้อง น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ สวยนะคะสวยสวย น้ำพุนี่จะเต็มไปหมดเลยนี่เขาไม่เปิดหมดนะนี่ไอ้ที่ไม่เปิดก็หลายหลายอันอยู่นะ อันนี้ช่วงที่เขาเปิด มาเด้อผู้ใดห่อนมาอาบน้ำ มาอาบน้ำพุเด้อจ้า เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี พี่น้อง มองนั่งอันแองจิรามาเช็คทำงานหลังนั้นเลยค่ะ เพิ่นทำงานอยู่หันละพี่น้องผู้นำของประเทศข้าเจ้า โอ้เราบ่ลงมาเที่ยวสวนบ่นอมือนี้นอ โอ้สวนน้ำพุสุดยอดนอ นี่ต้นอีหยังล่ะนี่ เชิญนะว่าเชิญว่าแกดูซะ
Ja, nee, du warst nicht schon da.
โอ้พี่น้องสวนน้ำพุเหมาะสำหรับเด็กน้อย เห็นยังสิคิดฮอดลูกคิดฮอดหลานเนาะอยากเอาลูกหลานมาเล่นน้ำน้ำได้บัดนี้ พี่น้อง แกงน้ำแตกสวดๆ เออ เฮ็ดดีดีเนาะอ่ะ สวนน้ำ <laughs> ดีด่าพี่น้อง โอ้ย คันบ่ค้านหนาวสิไปอาบอยู่ดอก หนาวโพดว่ะ เนาะค่ะ อ่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปโซนอื่นต่อจ้า
Guck mal, da, dieser Haus da.
วัดเฮา
Charité hat im Fernsehen über eine Hospital.
อ่า
Ja. Ja, guck mal hier, Bundeskrankenhaus. Guck mal, was für arme Leute, ne?
เชิญนะ
Was für arme Leute, Angela Merkel, ey. Früher hat die Brotfrikadellen gefressen.
สวน
Komm her, wir gehen zum Hauptbahnhof. Komm.
ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อ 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 ไปกินไส้กรอกพี่น้อง หิวแล้ว ไปจ้า